ปัจจุบันภาครัฐโดยกรมปศุสัตว์ได้ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อเพิ่มจำนวนเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในทุกภูมิภาคของประเทศโดยมีนโยบายส่งเสริมการเลี้ยงแพะให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญในอนาคตทำให้มีจำนวนผู้เลี้ยงแพะเพิ่มมากขึ้นทุกปีอีกทั้งตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศก็มีความต้องการแพะมากขึ้นอีกด้วยครับตลาดในประเทศไทยเนี่ยเราแบ่งได้เป็น2ตลาดตลาดที่1นึ่เขาเรียกว่าตลาดส่งออก นะครับคือเกษตรกรไทยเราเลี้ยงแพะได้ไซส์ได้ปริมาณตามที่คู่ค้าต้องการเราก็จะส่งออกตอนนี้ตลาดสําคัญเนี่ยที่ซื้อขายแพะกับเราอยู่ตอนนี้นะฮะก็มีตลาดของเวียดนามตลาดของเราแล้วก็ตลาดลงไปทางใต้แล้วก็มีพี่น้องมาเลเซียเข้ามาซื้อตลาดส่งออกเราใช้แพะประมาณ1นึ0 0 0สตัวถึง1น0 0 0 0สตัวต่อปีตลาดที่2คือตลาดภายในประเทศตลาดภายในประเทศตลาดของเราส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เขตปริมณฑลรอบๆกรุงเทพภาคใต้นะครับที่นิยมทานเนื้อแพะแล้วก็ใช้ทางพิธีกรรมทางศาสนาภาคตะวันออกเราก็มีนะฮะอย่างชนบุรีจันบุรีและยองชนบุรีเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในการบริโภคเนื้อแพะอันนี้จะเป็นรูปแบบของพี่น้องมุสลิมบ้างแล้วก็เป็นทัวจีนตลาดภายในประเทศเราใช้แพะประมาณปีหนึ่ง8 0 0 0 0ื่นถึงหนึ่งแตัวเนื้อแพะในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เราจะมีโรงเชือดคอจอส .2 อ,อ,อันนี้คือโรงเชือดที่กรมบริษัทให้การรับรองสามารถเชือดแพะเชือดแกะได้ทําไมประเทศไทยยังเป็นประเทศที่จะต้องสั่งเนื้อแกะเนื้อแพะจากต่างประเทศเข้ามาจําหน่ายซึ่งแพะแกะในประเทศไทยเราก็มีการเลี้ยงแต่กรณีที่จะเป็นเนื้อที่มีคุณภาพเนื้อที่ปลอดจากโรคมันจะต้องมีมาตรฐานการันตีด้วยแพะพวกนี้สามารถส่งเข้าโรงเชือดที่เป็น GMP ตอนนี้ที่นครปฐมมีโรงเชืออ GMP ที่ได้มาตรฐานที่กรมให้การรับรองกรณีเชือดแพะจากโรงเชืออนี้แล้วสามารถนำขึ้นไปขายบนห้างโมเดิร์นเทรดได้ในประเทศไทยสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ถ้าผ่านโรงเชืออโรงนี้ชิ้นเนื้อที่ถูกเชือดจากโรงเชือดแบบนี้จากแพะที่ได้มาตรฐานแบบนี้จะถูกไปวางขายบนห้างได้แต่ก่อนที่จะนำขึ้นไปขายบนห้างชิ้นเนื้อที่ผ่านการเชืออแล้วจะต้องถูก ตรวจด้วยเราต้องการสร้างตลาดใหม่ในประเทศไทยเป็นตลาดที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่ายและก็มีศักยภาพในการที่จะซื้อนะครับเป็นเนื้อแพะเกรดพรีเมียมเนื้อแกะเกรดพรีเมียมเลยครับแล้วผลผลิตของแพะที่ขายได้มีอะไรบ้างครับสำหรับผลผลิตจากแพะที่สามารถขายได้นั้นก็มีตั้งแต่เนื้อแพะที่จัดว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูง เมื่อเทียบกับเนื้อของสัตว์เคี้ยวเอื้องทั่วไปเช่นเนื้อโคเนื้อแกะจะมีโปรตีนย่อยได้สูงกว่า <Wow. S 1> ในขณะที่มีไขมันต่ำกว่าแพะสามารถจับขายได้ตั้งแต่อายุ5-6เดือนมีน้ำหนักประมาณ25กิโลกรัมซึ่งเนื้อแพะในช่วงอายุนี้จะเป็นที่นิยมรับประทานกันมากครับน้ำนมแพะมีคุณค่าทางอาหารใกล้เคียงกับน้ำนมโคแต่มีคุณสมบัติที่เด่นกว่าคือน้ำนมแพะสามารถย่อยได้ง่าย มีเม็ดไขมันขนาดเล็ก <Wow. S 1> ไขมันกระจายตัวดีร่างกายสามารถดูดซึมเพื่อน,นำไปใช้ประโยชน์ได้ดีน้ำนมแพะประกอบด้วยกรดไขมันที่สำคัญนำมาใช้ในการรักษาโรคในทางการแพทย์ได้อีกด้วย mm. เช่นโรคภาวะการดูดซึมสารอาหารบกพร่อง mm. และน้ำนมแพะยังอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่สำคัญหลายชนิดซึ่งกรดอะมิโนเหล่านี้มีประโยชน์แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วย และเด็กที่แพ้นมโคนอกจากนี้ขนแพะยังนำมาทำผลิตภัณฑ์เส้นใหญ่ที่มีคุณภาพสูงห uh huh. นังแพะก็สามารถนำมาทำเครื่องหนังคุณภาพดีได้อีกด้วยนับว่าส่วนต่างๆของแพะนั้นมีคุณค่าอย่างมากเลยครับเยี่ยมไปเลยครับลักษณะของการขายแพะเนื้อเนี่ยเราจะมีสอง,สอง,สองรูปแบบก็คือขายตัวเปน็นกับขาย ในรูปแบบของแปรรูปแล้วเป็นเนื้อขายตัวเป็นก็คือชอ่างน้ําหนักช่างน้ำหน,นักตามกิโลแล้วก็ส่งเข้าโรงเชือดเลยได้อย่างก็คือแปรรูปโดยการเชือดแล้วก็เอาเนื้อมาทําเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแพะสามารถขายได้เกือบทุกส่วนตั้งแต่หนังหนังบางทีเขาก็ไปฟอกเพื่อจะเป็นแบบเครื่องประดับเนื้อเราก็บริโภคเนื้อข้างในแล้วก็บริโภคเลยรกระดูกเนี่ยบางทีบางทีเขาเอาไปทําต้มซุปมูลแพะไปใส่ปุ๋ยเข้าไร่เข้าสวนได้ราคาแพะ สถ,สถานการณ์ปัจจุบันของจังหวัดเพชรบุรีราคาค่อนข้างสูงครับคืออยู่ที่120-130บาทต่อกิโลลูกขุนตัวผู้ส่วนลูกขุนตัวเมียนั้นถ้า,าไม่ใช่สายพันธุ์หรือว่าเป็นแบบลูกผสมบ้านๆน,น,นี้ก็อยู่อาจจะอยู่ประมาณที่8 0ดสถึงร้อบาทแต่ถ้ากรณีของสายพันธุ์ก็ต้องก็ต้องว่ากันตามระดับของสายเลือดครับของเรานี่จะประมาณ2เดือนขายครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงสี่หมื่บาทต่อครั้งต่อรอบแต่ว่าเราถึงต้องมีการแปลรูปเพิ่มมูลค่าในส่วนตรงนี้ขึ้นมาสุดยอดครับขายได้ทุกส่วนตลาดก็มีความต้องการภาครัฐก็ให้การสนับสนุนทั้งระบบการผลิตการตลาดอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงกันเลยครับ การขับเคลื่อนการตลาดท่านนายกดีกรมสุสศัตด์นะครับได้ให้ความสําคัญเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงแพะนะครับที่เป็นสัสสตว์เศรษฐกิจนะครับโดยให้นโยบายเรื่องการตลาดนําการผลิตอยู่แล้วนะครับเกษตรกรที่เลี้ยงจะต้องมีการตลาดรองรับจะต้องรู้ว่ามีการตลาดอยู่ที่ไหนแต่แนวทางในการขับเคลื่อนของกรมสัตว์จะดูที่ทางวางแผนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ําจนถึงกลางน้ําปลายน้ํนาเกษตรกรผู้เลี้ยงแพเนี่เราจะมีการรวมกลุ่มโดย การขับเคลื่อนโดยการรวมกลุ่มของเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงแพะแห่งประเทศไทยเรามีเครือข่ายในระดับเขตระดับจังหวัดเกษตรกรจะมีการมาขึ้นทะเบียนบัญชีในการเลี้ยงแพะตรงนี้นะครับเพื่อสะดวกในการควบคุมหรือการรวมกลุ่มในการที่จะให้ข้อมูลให้องค์ความรู้ต่างๆซึ่งในการขับเคลื่อนอย่างที่บอกต้นน้ำนะตัวตัวเกษตรกรเองจะต้องมีความรู้ความเข้าใจการเลี้ยงแพะที่ถูกต้องนะครับในการรวมกลุ่ม เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของกระทรวงเกษตรกรเองในขณะเดียวกันกรมสัตว์เองก็มีนโยบายมีการจัดทาแผนยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์การด้านการผลิตหรือการวิจัยให้หน่วยงานต่างๆได้ทําการศึกษาวิจัยอ,อ,องค์ความรู้ต่างๆนะครับไม่ว่าการพัฒนาพันธุ์สัตว์การให้อาหารสัตว์หรือการการจัดการการากรฟาร์มที่ดีนะครับรการควบคุมด้านสุขภาพสัตว์อะไรตรงนี้เป็นแนวทางที่จะขับเคลื่อนพัฒนาองค์ความรู้ของเกษตรกรเองนะครับ เรามีการอบรมให้กับเกษตรกรมีสูย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรในการที่จะรู้ว่าเลี้ยงแพะอย่างไรนะครับส่งเสริมมีการอบรมให้เกษตรกรรู้เรื่องเกี่ยวกับการนําผลผลิตที่จะไปจําหน่ายรูปแบบของการตลาดแบบไหนนะครับมีการแปลรูปเนื้อแพะตรงนี้นะครับว่าเราจะทำอ,อ,อาหารแบบใดเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคตรงนี้รวมทั้งการคํานึงถึงเรื่องการที่จะส่งออกแพะไปสู่ ต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านต่างๆที่เรานัดเจราจารด้านการตลาดการทำเมโมยูบันทึกข้อตกลงกับประเทศนั้นๆตรงนั้นเพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบและแม้ว่าจะมีการส่งเสริมและพัฒนาในด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากเนื้อแพะให้หลากหลายเพิ่มมากขึ้นเพื่อส่งจำหน่ายในตลาดเฉพาะกลุ่มแต่ถ้าหากต้องการจำหน่ายขึ้นห้างชั้นนำก็ต้องผ่านกระบวนการที่ได้มาตรฐานตั้งแต่มาตรฐานคนเลี้ยงโรงเชื้อ การแปรรูปจนไปถึงผู้บริโภคซึ่งต้องได้รับมาตรฐาน GAP GMP และจดแจ้งกับออ,อยอทั้งหมดซึ่งในประเทศไทยก็มีโรงเชื้อแพะที่ได้มาตรฐานแล้วอยู่ที่นครปฐรมครับาการให้องค์ความรู้ในการเลี้ยงแพะกับเกษตรกร,ร,กรอย่างถูกวิธีในทุกขั้นตอนให้ได้มาตรฐาน<ส>ก็จะทำให้ผลผลิตจากฟาร์มแพะของพี่น้องเกษตรกร,เ,ร,กรเป็นที่ต้องการของตลาดนั่งรอนอนรอน,นับตังกันได้เลยครับ Ha ha ha.